ไปไปครับ ถ้าแบบว่าผมมีเวลาว่างเยอะผมก็จะพักกันแหละแต่ว่า เรามีเวลาแค่นี้เราก็ต้องไปต่อ ออกมาครับ คาวบอยเจค โอ้ลองบูอยู่นี่แล้วทุกคนมาอยู่ที่นี่แล้วเกือบจะหลงแล้วน่ะ โอ้ลองนันบุ ได้ตั๋วมาแล้วเหรอ ดีมากเลยพร้อมเรนเจอร์ไปที่พิพิธภัณฑ์ไอเรเดียนน่ะ แน่นอนอยู่แล้วมาดูดีว่าเราได้อะไรบ้างที่เราแยกไปเริ่มจากลูซี่ ฉันชื่อคุณป้า ที่ไอเรเดียนพาร์ค แล้วบอกเธอเกี่ยวกับคำถาม เธอไม่ไม่รู้อะไรเลย มันก็ดีเกี่ยวกับเมืองอะนะแต่ว่าไม่ใช่ดีเกี่ยวกับเราเลยล่ะ และลูคัสล่ะ รู้อะไรไหมเออ จริงๆแล้วฉันไม่ได้เป็นนักสืบแล้วนะ ฉันรอจนกว่าฉันจะเจออาหารแต่หลังจากที่ฉันไปกินอาหารเสร็จแล้วฉันก็รู้สึก ต้องไปนอน แล้วใครจะไปรู้เลยอย่างนั้นอะ โอเคลูคัสก็อย่าฝืนตัวเองแล้วกัน มาแล้วฉันเนี่ยได้ไปถามคนมากมายที่ ที่ Variable Design นะครับที่ร้านเสื้อนะ ก่อนที่จะไปช้อปปิ้งกันนะ แล้วก็ไปรู้อะไรเหมือนกันนั่นแหละอ้าวแต่มีผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่า สามีของเขาเนี่ยเสียอะไรทุกอย่างกับ Poker Face เหรอ นั่นก็สิ่งที่รู้ในวันนี้นะ เหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นในเลเซียเนี่ยผู้คนจะต้องรู้สิถ้าเกิดว่ามีอะไรแปลกๆนะ เป็นเมืองที่ใหญ่นะ ยังยอมแพ้ไม่ได้หรอกใช่ล่ะ เราลองไปที่พิพิธภัณฑ์แล้วก็ไปที่ theater กันเถอะ น่าเจออะไรมากมากขึ้นนะ เราไปที่พิพิธภัณฑ์กันเถอะไปคิดว่าอะไรได้เจออะไรล่ะ ไปดีกว่าเออไปไปเถอะ อ่า ตกใจใช่ไหมล่ะพ่อแม่นี่ว่าแม่นายแล้วก็ฉันเนี่ยมาที่นี่แล้วก็เจอเธอแล้วก็เพื่อนเธอเนี่ยดีใจได้เจอได้เจอเธอนะ โอ้ น่าตกใจมากเลย ไม่คิดว่าจะได้เจอคุณที่นี่เนี่ย สุดยอดไปเลยเจอพวกเธอ locknas เราหาสถานที่เราจะออกมา หลังที่เราติดอยู่ในแลบมานาน ภรรยาฉันบอกว่า อยากรู้ locknas บูทำอะไรอยู่ แล้วก็อยากมาดู ใช่ล่ะหนู พ่อเนี่ย คิดถึงเธอมากเลยนะ กำลังสงสัยเลยว่าเธอทำยังไงอยู่ตอนนี้เนี่ย ในการผจญภัยเนี่ยการตามหาหิน หินประหลาดแล้วก็แล้วก็ชัยชนะใน Battle Theater มันแบบโอ้โห น่า ภูมิใจมากเลยเนี่ย รู้แล้วว่าการทำให้เธอทำตามสิ่งที่อยากทำเนี่ยมันดี ใช่ล่ะ ช่วยพวกเรา รู้ไหมว่าพวกเราเนี่ยสองคนเนี่ย ก็เคยผจญภัยเหมือนพวกเธอนะ ในอายุเท่านั้นอะเป็นตอนที่พ่อและฉันเอ้ยพ่อเธอแล้วก็ฉันเนี่ยเจอกัน พวกเราชอบผจญภัยแล้วก็การค้นหามากเลยแหละ ทำให้เราค้นพบความรักกันด้วยนะ โอ้โห ใจบางเลยจ้า แต่หน้าการค้นหาเนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็มีบางอย่างอยากมาพูดนะ ตอนที่เรามาที่นี่เนี่ย ก็ได้เจอเพื่อนฉันเบนจามิน ได้บอกเขาว่ามีอะไรเกิดขึ้น เขาเนี่ยฉันใช้ห้องที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์นี้ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงก็ได้รู้แบบสัญญาณจากพวกเศษหินประหลาดนะครับ อยู่ในบางแห่งในแอตแลนติกซิตี้นี่แหละ อยู่ในนี้เหรอเนี่ย อยู่ในโดมเนี่ยนะ ใช่ล่ะ เราก็เดินตามเดินหาในเมืองอยู่นะ แต่ว่าก็ไม่เจออะไรเลยนะ ใช่ล่ะ ถ้าอยู่ดีแล้วก็มันต้องมีคนหรือลูเมียนที่แปลกๆไปสิ นั่นก็ทำให้ฉันสงสัยเหมือนกันนะเนี่ยแอตแลนติคนในแอตแลนติกซิแอตแลนติกซิตี้เนี่ย ไม่ไม่ได้เอฟเฟกต์อะไรเลย บางทีจะมีคนกำลังซ่อนมันอยู่ก็ได้นะ เหมือนในเซฟาไลซิตี้ไง ใช่แล้ว ต้องเป็นอย่างนั้นแน่เลยอ่ะ แล้วทำไงดีอ่ะ ต้องทำอะไรบางอย่างแล้วล่ะ เพื่อที่จะ หาว่าอยู่ที่ไหน แต่แหละมันอยู่ที่นี่นี่แหละ อยู่ที่เมืองนี้แหละ ตอนที่เรามาที่เนี่ยเบนจามินก็ให้ ทัวร์ในพิพิธภัณฑ์นะนะ มีบางอย่างที่ มันน่าจะ relate เกี่ยวกับหินที่หายไปด้วยนะ เดี๋ยวไปหาเอาเบนจามินมานะ แล้วโชว์ว่ามีอะไรบ้าง โอ้ยมึนเลย เขาบอกว่ามีบางสิ่งในพิพิธภัณฑ์นี้ที่มัน relate กับ หินประหลาดนั่นเหรอ อย่างนั้นเหรอ มันจะเป็นอะไรกันนะ นี่คือเบนจามินล่ะ เพื่อนเก่าฉันเอง เธอคือ locknas บูสินะ เวลาฉันเธอเนี่ยเธอยังไม่ยังเดินไม่ได้เลยเนี่ย เวลามันผ่านไปเร็วจริงๆเลย ฉันคือนักค้นไอ้นักโบราณโบราณลูเมียนนะครับ เอ่อ archaeologist นี่แบบนักประวัติศาสตร์ลูเมียนเหรอ เป็นนักค้นหาด้วย ตามหาเมืองที่หายไป ที่อยู่นอก แอตแลนติกซิตี้ ได้รู้ประวัติศาสตร์มากมายนะครับ แต่ก็ยังมีประวัติศาสตร์มากมายที่ซ่อนอยู่เหมือนกันนะ พ่อแม่เธอก็ช่วยฉันด้วยนะ อย่าให้เธอโชว์สิ่งนั้นน่ะ เออ เบน ทัวร์หน่อยได้ไหม ได้เลย การแชร์งานฉันเนี่ย เป็นสิ่งที่ฉันชอบมากเลยล่ะ ตามฉันมาแล้วจะไปดูว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากนี่ก่อนแล้วกัน นี่คือเมือง Lost City อ่ะนี่คือเมืองที่หายไปครับเป็นเมืองที่เก่ามากเลยเนี่ยอยู่ข้างนอกเฮยวาเมืองเฮยวานี่คือเป็นคอนเซปต์ของเมืองที่ตำนานที่หายไปนาน โอ้ได้เจอเกี่ยวกับเมืองประหลาดด้วยเนี่ยใช่ล่ะ ข้างนอกทะเลเนี่ย มีสิ่งที่มีชิ้นส่วนที่แบบเมืองที่หายไปเต็มหมดเลยแต่มันก็ยากในการตามหาของที่อยู่ในทะเลเนี่ยนอกแอตแลนติกซิตี้เพราะพื้นพื้นพื้นผิวนี่มันอันตรายมากเธอจะบอกว่า พวกเมืองโบราณเนี่ยถูกแบบทะเลกลืนกินลงไปแล้วนะ ใช่ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ มันก็ make sense แหละแล้วเมืองทั้งเมืองมันหายไปไหนตอนนี้น่ะแล้วทำไมเมืองเมืองที่หายไปมันถึงไปอยู่ใต้ทะเลได้ล่ะ มันก็เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่พิสูจน์ยากเหมือนกันนะแล้วทำไมเมืองที่หายไปเนี่ยมันถึงเกี่ยวข้องกับเศษหินโบราณด้วยล่ะ มาเบล อย่าหยาบไปสิ ให้เขาพูดก่อน โอ้ขอโทษ ฮ่าฮ่าไม่ต้องหรอก ก็ ก็ดีถามนะ ถ้าตามมาเลยโชว์ว่ามีอะไรเออเราโชว์เหอะ อ่านี่ไงอ๋อเศษหินนะครับ แต่เป็นแบบของปลอม โอ้เป็นหินที่ใหญ่มาก ไม่ใช่หินธรรมดานะ มีอะไรเขียนไว้ด้วย เป็นสิ่งที่เธออยากให้เธอเห็นนั่นแหละมันดูเหมือนกับหินที่หินประหลาดที่เราเจอเลยอ่ะเป็นเหมือนกับที่เขียนไว้ในมิติสทาวก่อนที่มันจะหายไปเลยอ่ะอ๋อตอนเริ่มเกมนะครับวัสดุที่ทำหินนี่ก็เป็นแบบ ของจาก ของธรรมชาตินะครับแต่ว่ามันไม่มีแบบไม่มีแบบว่า corrupt energy ไม่มีแบบว่าแบบ ไม่ไม่ได้ติดติดเชื้อเลยนะครับเออช็อกมาเลยที่เจอไอ้นี่เนี่ย มาอยู่ที่นี่ทำให้คิดเลยว่าน่าจะได้ยินมันเร็วกว่านี้แล้วเนี่ย ไม่ไม่กี่เดือนก่อนเราได้เจอหินนี้อยู่ใต้ทะเล ไม่ไกลจากแอตแลนติกซิตี้ เป็นตำนานที่แบบเกี่ยวกับ เมืองที่หายไปนะครับอยู่ใต้น้ำมานานมาก มา ทำพิพิธภัณฑ์ต่อ เฮ้ย <laughs> ผมเป็น cutscene เหรอ เกิดขึ้นมามีแสง ยิ่งใหญ่ จากหินที่อยู่ในอวกาศ หินนั้น ก็คือ ดาวของเรา ก่อนที่มนุษย์จะได้เกิดเอ้ยก่อนที่จะมีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้น แต่ว่าแสงที่ยิ่งใหญ่นั้น ก็หมายถึง ภาชนะที่ใส่ จิตวิญญาณคริสตัลจิตวิญญาณที่เรียกว่าจิตวิญญาณ หัวใจแห่งจิตวิญญาณหัวใจและจิตวิญญาณล่ะ บางทฤษฎีบอกว่าแสงยิ่งใหญ่นั้น ไม่ได้มีอะไรมากไปนอกจากหินอุกกาบาต ที่ได้พุ่งมาชนโลก แต่ว่า เศษเศษหินนั้น ก็ถือว่าเป็นภาชนะที่ได้ใส่วิญจิตวิญญาณหัวใจและ เป็นลีเวนอสคืออะไร แล้วก็สิ่งมีชีวิตที่มาจากต่างโลก เอ๊ะต่างต่างดาว หัวใจแห่งจิตวิญญาณนั้น ได้มาที่โลกแล้วก็การเชื่อมต่อของโซคริสตัลได้โตไปทั่วโลกใบนี้ มันให้พลังต่อเลเวนอฟ เพื่อจะให้ชีวิตต่อโลกใบนี้ ได้สร้างมนุษย์ ได้สร้างแบบว่าสิ่งมีชีวิตมากมาย และมนุษย์และก็ลูเมียนก็ได้เกิดขึ้นมาแล้วก็สร้างยูโทเปีย ด้วยการนำทางของเลเวนอฟ มนุษย์ก็ได้อะไรเน็ต network ของ Soul Crystal นะครับ ก็ได้สร้างอาณาจักรของเลเวนอฟขึ้นมา และในจากนั้นก็ได้สร้างเทคโนโลยีอะไรขึ้นมามากมายนะครับแต่ว่าอะไร มันก็ไม่ได้อยู่ตลอดไป วันหนึ่ง ก็ได้มีปีศาจปริศนาโผล่ขึ้นมาบนโลก แล้วก็ได้จัดการชีวิตไปมากมายมันมีสองอย่างก็คือ การติดเชื้อ แล้วก็ ความหิวโหย มันมีชื่อว่า อาคุวาริ หรือที่หมายความว่า จุดสิ้นสุดแห่งมนุษยชาติ อาคุวาริ ได้มาที่โลกใบนี้ เอามันได้ไปที่ Soul Crystal ไปที่จุดของ Soul Crystal แล้วก็ดูดพลังมันมา มันได้ใช้พลังนั้นในการติดเชื้อ ต่อ ในสมองของคน และลูเมียนมนุษย์มากมายแล้วก็ไม่ได้มีลิเวนอสโผล่มาล่ะ และก็สิ่งที่เหลือของ Soul Crystal ก็คือ Soul Heart มันเป็นสิ่งที่เลเวนอสจะต้องปกป้อง ก็ได้เกิดขึ้นมาเกี่ยวกับ การต่อสู้ที่ ยิ่งใหญ่มากเออ และสุดท้ายเลเวนอสก็ได้รู้ว่า มันไม่สามารถจะสู้กับอัควาริได้ ใช้พลัง Soul Heart เลเวนอฟก็ได้ปลดปล่อยพลังสุดท้าย ทำให้ เขาแล้วก็อัควาริ มีเพอย่างมากนะครับ มีเพียงมนุษย์ไม่กี่คนที่เหลือรอดเขาได้เอา อัควาริไปใส่อยู่ใน Soul Crystal ที่แตกหักพลัง เออพลังของอัควารินะครับ แล้วก็เอาไปไว้ไกลๆส่วนเลเวนอฟได้ถูกฝังไว้ใต้ดิน และเขาก็ต้องหลับไปตลอดกาลเพราะว่าเป็นผลสงครามครั้งใหญ่ และมนุษย์ที่เหลือก็ได้สร้างเมืองที่ พังไปขึ้นมา โดยใช้ Soul Heart เป็นสิ่งที่เหลือเหลืออยู่ในการปกครองของเลเวนอส แต่ว่าด้วยการที่ไม่มีเลเวนอสในการนำเนี่ยเขาได้ทิ้งไว้ นี่ก็คือสิ่งที่เหลืออยู่เกี่ยวกับเลเวนอสเลเวนอส เป็นตำนานของเมืองเมืองที่หายไป โอ้นั่นก็คือ หินประหลาดที่เราตามหาอยู่เนี่ยเป็นพลังของอาคูวาริงั้นเหรอ เป็นสิ่งที่ฉันได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเนี่ยอ๋องั้นหินประหลาดที่เราตามหาอยู่นี่มีพลังของ พลังที่สามารถทำลายโลกนี้ได้เลยเนี่ย รู้สึกไม่ดีเลยนะ มันก็เป็นแค่ตำนานนานเก่ามาแล้วที่ถูกบันทึกไว้ในหินนะนะ มันก็อาจจะเป็นจริงก็ได้หรือว่าทำขึ้นมา ก็ใช่แหละนะ แต่อย่างที่เราเห็นมาเนี่ยมันก็ มันก็ทำให้คนเนี่ยถูกยึดครองสมองจริงอะแหละ อะไร Soul Crystal โผล่มามี การพุ่งชนระหว่างเอเลี่ยนสองตัว เออพันปีก่อนงั้นเหรอ เท่เนี่ยโอ้ไม่โกหกลูคัส ไม่เท่หรอกนะ มันเย่มัน จริงจังอะเนี่ย ตำนานผู้คนในตำนานเนี่ย ได้พยายามที่จะสร้าง ขึ้นมาโดยใช้ Soul Heart พยายามสร้างอาณาจักรใหม่โดย Soul Heart แล้วมันเป็นอะไรตอนตอนนี้น่ะ นั่นก็คือสิ่งที่จะตามหาอยู่ตอนนี้ยังไงล่ะไม่มีบันทึกอะไรนอกจากนั้นแล้วล่ะ เมืองอาณาจักรเนี่ยอาจจะถูกกลืนไปในทะเล แต่ก็ไม่เคลียร์เท่าไหร่นะว่ามันคือตอนไหน ขอบคุณนะเบน ที่บอกเรื่องนี้กับเรา ไม่มีปัญหา ก็ขอบคุณนะที่ ยกเรื่องนี้มาให้ฉันพูดเนี่ย ก่อนที่นายจะมาฉันคิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นแค่ตำนานนะนะ ทำตอนนี้ทำให้ฉันเนี่ยมีแรงใจมากเลยที่สามารถ ค้นหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ได้รู้แล้วเกี่ยวกับกับความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เรากำลังสู้อยู่ แต่ว่าถ้าเรารู้นะว่าทำไมมันถึงทำไมแทบไอเศษหินมันถึงบินแบบ ได้แต่ออกแล้วบินไปได้เดี๋ยวเราจะมาบอกข้อมูลกันได้เลย เรามาแชร์ข้อมูลกันนะ พวกฉันก็จะ research ต่อเกี่ยวกับเมืองนี้นะ ใช้เวลาหน่อยล่ะ ก็ไปทำอะไรก็ได้นะรอระหว่างที่เรากำลัง research อยู่ ไม่มีทัวร์หรอวันนี้ แต่ก็มาที่นี่ได้ตลอดนะขอบคุณนะครับ จะไปดู locknas บุไป ที่ Battle Theater น่ะ ตอนที่คุณกำลังอยู่ที่นี่ พวกเราก็ได้ตั๋วมาแล้วนะ โอ้สุดยอดไปเลย ขอไปดูด้วยได้ไหม อย่าดูเลย locknas บุจะเป็นยังไง ขอบคุณนะครับนะคะ ดีมากเลย เดี๋ยวจะดูในทีวีนะ แล้วก็ตามหา ชิ้นส่วนของอัควาริที่อยู่แถวนี้ ไปที่ Battle Theater เถอะ เจอกัน locknas ได้เลยขอให้สนุก โอ้ โอ้ ยาวมากๆ โอ้ยแต่ว่าผมยอมก็ได้ เดี๋ยว ตียิมให้เขาหน้าดีกว่า เหนื่อย โอ้ ไม่ได้ยินเลยยาวจากวันเดียวเรื่อง สวัสดีครับ